สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับ ก็คือเก่าคือเดิมครับผม กลับมาพ้อกับบ่าวแจมพาลุยครับผมมื้อนี้ก็ พามาปักเบ็ด หมายใหม่ครับผม หมายนี้นะครับ ก็ น้ำก็สิท่วมแน่นะครับเนาะ ก็ท่วมบ่แห้งครับพี่น้องก็พอได้ปักอยู่ครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับบ่าวแจมก็ มากับบ่าวซิดครับผม บ่าวซิดเพิ่นก็ได้ปักไปฝั่งพุ่นครับ บ่าวแจมก็ได้ปักมา ฝั่งนี้นะครับเนาะ เอาครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้นะครับบ่าวแจมก็ได้เตรียมเบ็ด มาหลายกว่าเก่าครับผมก็ได้ปักมาแล้วครับเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ก็เตรียมมาอยู่50หลังครับผมก็ ครับ เหยื่อแมงสดิ้งครับผมหรือจิ้งหรีดขาวจิ้งหรีดน้อยนะครับเนาะพี่น้องก็มาลองเบิ่งครับ เอาครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ ปักเบ็ดมาเรื่อยๆครับผมไปครับพี่น้องครับมาปักเบ็ดนำบ่าวแจมครับผม ถามมาลุ้นมาชม นำบ่าวแจมนะครับเนาะ เข้ามาให้กำลังใจบ่าวแจมได้นะครับพี่น้อง ไปครับผมครับปักเบ็ดครับผม เอาครับพี่น้อง ตอนนี้บ่าวแจมก็ได้ปักเบ็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ก็ปักมาเรื่อยๆแล้วครับพี่น้อง ช่วงนี้นะครับก็ น้ำมันแห้งแน่นะครับเนาะก็พอได้ย่างได้ครับผม ทางพุ่นก็จะเป็นทางรถไฟเนาะครับเนาะ บ่าวแจมก็ได้ปักมาทางพี้ครับผม เอาครับ ตามมาลุ้นมาชมกับบ่าวแจม เวลายามครับพี่น้องครับ อันนี้ก็สิขออนุญาต กลับบ้านก่อนครับผมนะครับ พี่น้องก็ชมบรรยากาศยามแลงเนาะครับ บ้านนอกบ้านนาเนาะครับ พี่น้องครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้เนาะครับเนาะ ก็บรรยากาศยามแลงครับผม อากาศดีๆครับ แต้มแรกนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ ตัวงามๆนะครับเนาะ นะครับ บ่าวแจมขออนุญาตปลดก่อนครับผม พ้อกับบ่าวแจมคืนนี้ครับผม มาลุ้นมาชมนำกันครับ ครับพี่น้อง ก็ได้เวลามายามเบ็ดแล้วครับผม ก็มาลุ้นมาชมนำบ่าวแจมเนาะครับเนาะ สำหรับ หลังแรกนะครับ ก็มีโตเลยครับผมนี่ ก็เป็นไซส์น้อยนะครับนะ เอาครับ โอ้ กิน โอ้โห พี่น้อง โอ้ย นี่ครับ ไซส์บ่ใหญ่ครับ ตัวงามอยู่ครับ ครับ แต้มแรกเนาะครับเนาะ เก็บครับผม เอาครับพี่น้อง หลังนี้มีโตครับผม แต้มที่สองครับ โอ้ ตัวนี้ตัวงามอยู่ครับนี่ แต้มสองมาแล้วครับ น้ำก็ท่วมนะครับเนาะ กันแท้ ปลดปลายากครับผมนี่ โอ้ย เอ้ย หลุด โอ้ย หลุดแล้วครับผม น้ำมันท่วมมัน อันนี้ เสียดายครับผม อ่ะ แต้มที่สอง ไปแล้วครับ พี่น้อง บ่ได้ซ้ำ เป็นหยังครับ เอาไหม เอาไหม เอาครับ พี่น้อง ก็ยามมาเรื่อยๆครับ เมื่อกี้ก็หลุดเนาะครับเนาะ แต้มที่สอง ตัวบักงามอยู่ครับ อันนี้ก็เป็นแต้มที่สองต่อครับผม โอ้ ตัวนี้ ตัวเมื่อกี้ใหญ่กว่าตัวนี้อยู่ เอาครับ ตัวนี้มันน่าสิบ่หลุดง่ายครับ มันเกาะตาเนาะครับเนาะ เอาครับ แต้มสองครับ เอาครับพี่น้อง ก็ยามเบ็ดมาฮอดหลังสุดท้ายแล้วครับผม สรุปแต้มนะครับ ก็ได้สี่พุ่นแหละครับ พอดีตัวน้อยสองตัวบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ก็ได้สี่แต้มครับ มีแต่ปลาค่อครับผม มันตัวน้อยก็เลยบ่ได้ถ่ายครับผม เอาครับ ก็สิยามกลับเบิ่งครับพี่น้อง ว่าสิมีโตบ่ครับ มาพ้อกับบ่าวแจมอีกยามเช้าครับผม ก็มา มื้อนี้สิกู้นะครับเนาะ กู้ยามเช้าครับผม บ่ได้กู้รอบดึกครับ มื้อนี้ก็ค่อนข้างที่จะบ่ค่อยหมานครับ สู้บ่าวซิดบ่ได้ครับ บ่าวซิดเพิ่นใส่เหยื่อขี้กระเดือนนะครับ โอ้ เพิ่นหมานครับ เพิ่นใส่ฝั่งพุ้นครับผม ค่อนข้างจะหมานเลย บ่าวซิด บ่าวแจมนี่บ่ค่อยหมานครับ ไปครับ เอาครับพี่น้อง ยามกลับครับผม ตัวนี้ติดปลาเข็งครับผม นี่ครับ แต้มที่ห้าแล้วครับนี่
เอาครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เวลามากู้เบ็ดแล้วครับผม ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องยามเช้านะครับเนาะ ก็กู้มาสามสี่หลังแล้วครับผม ก็มาฮอดหลังนี้ครับพี่น้องครับ มีโตครับผม นี่ครับ เอาครับ นี่ครับผม หลังนี้ครับ มีโตครับผม รอบนี้สิบ่ให้หลุดเนาะครับเนาะ บ่ให้หลุดคือเมื่อคืนครับผม นี่ตัวงามเลยครับนี่ ตัวใหญ่อยู่นี่ครับผม แจ๋ว อ๋อ พี่น้องเอ้ย กินน้อยๆ กินน้อยๆ โอ้โห อย่าหลุดเด้อ อ๋อ พี่น้องครับ นี่ครับ ตัวงามครับผมนี่ แนมเห็นบ่ครับ บ่าวแจมย่านหลุดครับเนาะ นี่ครับ เห็นแต่หัวครับผม แต้มแรกครับ เช้านี้ เมื่อคืนที่หลุดไปก็ตัวน้อยกว่านี้หน่อยนึงครับ นี่พี่น้อง ตัวนี้ตัวใหญ่ครับผม โอ้ เพิ่นติพ้อปลาใหญ่นะครับเนาะ เนาะ ถือว่าหมานเลยครับผม ไปครับ กู้ไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ครับ ถัดมาจากหลังเมื่อกี้พี่น้อง ตัวนี้ก็มีโตครับผม ปลายังน้อนี่ โอ้ปลาเข็งโอ้ปลาเข็งตัวใหญ่อยู่ครับนี่ ปลาเข็งใหญ่อยู่ครับนี่ตัวนี้ เอาครับพี่น้องครับ แต้มที่สองครับโอ้ตัวใหญ่ครับตัวนี้ ปลาเข็งใหญ่ครับ เห็นไหมครับ แต้มที่สองครับผม เอาครับพี่น้อง หลังข้างหน้ามีโตขึ้นกันครับนี่ ท่านเห็นว่าเป็นปลายังครับ ปลายังน้องนี่ โอ้ปลาคอ เอาครับแต้มที่สามโอ้ตัวงามอยู่ อ๋อน้องครับ ขออนุญาตปลดก่อนครับผม พันโอ้พันหลายอยู่ พันอยู่ไหนเนาะเนี่ย เอาครับผม นี่ครับ แต้มที่สาม เอาครับพี่น้อง แต้มที่สี่กลับมาแล้วครับผมหลังนี้ครับผม ที่เห็นดินอยู่เป็นปลาอย่างนั้นครับนี่ โอ้ปลาคอครับผม พันขนาดเลยพี่น้อง ขออนุญาตปลดก่อนนะครับเด้อ เป็นอะไร เอาครับผมนี่ ทางนี้ก็โคกแน่เนาะ ครับผม แต้มที่สี่ครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้บ่าวแจมก็กูเบ็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม สรุปแต้มนะครับเนาะบ่าวแจมก็ได้4แต้มครับสำหรับเช้านี้ ก็มีแต่ใส่ใหญ่ๆครับผม เมื่อคืนก็ได้5แต้ม6แต้มนะครับ6แต้มก็ ตัวติดวังแรงนะครับเนาะก็ได้เอากลับบ้านไปก่อน นะครับ ก็ถือว่าหมานครับพี่น้องครับ การใส่เบ็ดหาอยู่หากินนะครับเนาะตามบ้านนอกบ้านนาเฮา นะครับ ครับแต้มเช้านี้นะครับ ค่อนข้างก็ จะได้ตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้องแต้มใหญ่ครับ นี่ครับ3แต้มนี่ ปลาเข็งกับตัวใหญ่ครับผม เช้านี้ก็ได้ตัวใหญ่เนาะครับเนาะเมื่อคืนก็ได้ตัวน้อยครับผม ก็พออยู่พอกินครับพี่น้อง ก็ ถือว่าหมานครับเอาครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแจมก็ ขอขอบคุณสำหรับผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับที่เข้ามา ติดตามเข้ามาให้กำลังใจบ่าวแจมครับผม ขอบคุณสำหรับ ช่องหลายๆท่านนะครับที่ เข้ามาให้กำลังใจบ่าวแจมขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณจากใจครับ เอาครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวแจมก็สิขอจบเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ พระอาทิตย์ก็ได้ขึ้นมาแล้วครับก็สิขออนุญาตกลับบ้านครับผม เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ